เรามาแนะนำรถกระบะมือสองราคาประหยัดให้ท่านได้ชมนะคะ สวยดูดีพร้อมขับขี่ได้สบายค่ะ ขึ้นเหนือล่องใต้เดินทางไปได้แบบสบายใจเลยนะคะทุกท่าน Toyota Revo ปี 2016 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 ตัว E เกียร์ 6 เกียร์ตัวท็อป เป็นรถยนต์ตัวสูงด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สีสวยเดิมๆ เอกสารมีครบค่ะทุกท่านสวยดูดีขนาดนี้นะคะ ราคา 279,000 บาทค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ มีจอค่ะ ดูหนังฟังเพลงกันสบายตัวแคปเปิดได้ ออปชั่นคุ้มๆนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แต่รถยนต์คันนี้นะคะ ทางด้านผู้ขายขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ ไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ สนใจติดต่อทักไปคุยและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ตรวจสอบสภาพรถพร้อมเอกสารให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแจ้งข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ